สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้มาทักทายทุกคนดึกอีกแล้วนะฮะในค่ำคืนของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ครับวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิดของนักแข่งผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะครับในประวัติศาสตร์ MotoGP แน่นอนนะฮะว่าชื่อของเขาเนี่ย ถูกพูดถึงมาอย่างยาวนานในรอบ 20 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วผมก็เชื่อว่า เวลาจากนี้ต่อไปนะครับในแวดวงข่าวสารในเรื่องราวของการแข่งรถในเรื่องราวของ MotoGP เราก็คงจะต้องกล่าวถึงรายชื่อของเขาเนี่ยอยู่กันไปตราบนานเท่านานเลยทีเดียวนะฮะ ผมกำลังพูดถึงวาเลนติโน รอสซี่นะครับหรือว่า The Doctor หรือว่าพ่อหมอนะครับสัญลักษณ์ VR46 เหลืองๆขึ้นมาเนี่ยแน่นอนนะครับนี่ก็คือตัวจริงเสียงจริงที่ เป็นหนึ่งในไอดอลของหลายๆคนเลยนะครับและแน่นอนครับเขาก็คือไอดอลนักแข่งของผมด้วยเช่นกัน แม้ว่าเขาจะประกาศ retire ไปในปลายปีที่แล้วนะครับกับ 26 ปีที่ผ่านมานะที่อยู่ในวงการ MotoGP ทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่สมัยก่อนเป็นรุ่น 125 cc ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาเป็น 250 cc แล้วก็ขึ้นมาเป็น GP 500 ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับแล้วเขาก็ยังคงยิ่งใหญ่อย่างต่อเนื่องนะฮะ ความฮอตฮิตของเขานะครับจุดเด่นสิ่งที่มันเป็นดึงดูดใจนะครับว่าทำไมนักแข่งคนนี้ถึงได้ว่ามีแฟนคลับเนี่ยติดตาม ทั่วทุกมุมโลกมันไม่ใช่ความเก่งกาจที่เป็นสถิติต่างๆนะครับที่ผมคงไม่ได้พูดถึงอะไรมากมายในวันนี้แต่เราจะคุยกันแบบชิลๆแบบสัพเพเหระนะครับเกี่ยวกับ ระหว่างผมกับพ่อหมอนะครับความประทับใจส่วนตัวกันมากกว่าสถิติต่างๆผมเข้าใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะทราบอยู่นะ แต่ถึงจะไม่ทราบอย่างไรก็แล้วแต่นะครับในคลิปรายการ ผมว่าน่าจะมีการได้คุยถึงเรื่องราวของรอสซี่เนี่ยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะฮะว่าโอเคละผมก็ชื่นชอบชื่นชมเขามาตั้งแต่นู้นนะครับตั้งแต่กลางยุค 90 ผมเชื่อว่าแฟนๆรายการของผมบางท่านเนี่ย ยังไม่เกิดเสียด้วยซ้ำนะดังนั้นคนที่ดู MotoGP มาอย่างยาวนานเอาง่ายๆว่า10 ปีขึ้นเนี่ย ก็แน่นอนนะครับถึงจะชอบเขาหรือไม่ชอบเขาอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเราได้เห็นความเก่งกาจ ของนักแข่งหมายเลข 46 ชาวอิตาลีคนนี้แล้วก็ อาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาดูเนี่ยอาจจะยังเราอาจจะรู้จักแค่ไม่กี่คนนะครับ อาจจะรู้จักแค่มาร์คมาเกสแค่โดวิโซโซแค่ ท็อปกันแค่ฟาบิโอควาตาราโรแค่เปโก้อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะแต่ถ้าย้อนหลังไป10 ปีคืนหลังย้อนไปเนี่ยแน่นอนนะครับว่านี่คือ นักแข่งที่สุดยอดที่สุด สุดยอดในเรื่องของสถิติอันนั้นก็พอว่านะครับแต่ ไปสุดยอดในเรื่องของ การเป็นตำนานการที่แบบว่าทำให้คนทั่วๆไปเนี่ย หันกลับมาสนใจกีฬาตรงนี้นะครับ คือบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบประวัติเขาด้วยซ้ำนะฮะแต่เห็นสัญลักษณ์ The Doctor สัญลักษณ์ VR46 เห็นเข้าไปปุ๊บรู้สึกว่า นี่บ่งบอกได้เลยว่าต้องเป็นชื่นชอบรถแข่งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่รู้ประวัติอะไรเขามากมายนักนะครับนั่นก็คือมันบ่งบอกถึงความฮอตฮิตของนักแข่งคนนี้ ตัวผมเองเนี่ยผมติดตามเข้ามาตั้งแต่อยู่อาร์พีเลียนะครับสมัยก่อนก็คือลงรุ่น 125 cc ถ้าเทียบกับทุกวันนี้จะเป็น Moto3 ครับ Moto3 ด้วยสีสัน ทั้งทรงผมเครื่องแต่งกายชุดต่างๆรถนะฮะแล้วก็ ลีลาอันยียวนกวนบาทาเหลือเกินของเจ้าตัวเมื่อก่อนก็คือเด็กเกรียนแห่งยุค 90 นะ เกรียนมากแล้วก็ ทั้งเกรียนทั้งเก่งมันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ของนักแข่งที่ไม่เคยมีมาครับปกตินักแข่งเนี่ยมันก็อาจจะมีคนที่ รู้สึกมาดกวนๆมาดอะไรอยู่นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแต่ถ้าจะเอาแบบว่าแสบสันจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นคนคนนี้ แล้วกวนแล้วเก่งจริงด้วยนะฮะ มันก็จะมีทั้งความทะเลนความน่ารักนะครับสมวัยในสมัยก่อนที่อายุแค่ยังไม่ถึง20ใช่ไหม โผล่ขึ้นมาเนี่ย แน่นอนนะครับว่าอิตาลีเองก็เป็นแหล่งที่เขามีนักแข่งชื่อดังเนี่ยก่อนหน้าที่รอสซี่จะขึ้นมาเนี่ยเยอะแยะมากมายอยู่แล้วใช่ไหม แล้วแน่นอนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเจียโกโม ออกอสตินีตำนานคนที่เป็นแชมป์โลกมากที่สุด ถ้าตามสถิติคือ15สมัยนะฮะรวมกัน แต่รอสซี่ใน9สมัยครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นมาร์คมาร์เกส8สมัยใช่ไหม <coughs> นั่นแหละ ทีนี้แน่นอนนะครับว่าอิตาลีเขาก็ปั้น เด็กๆขึ้นมาเนี่ยแต่คนที่โดดเด่นที่สุดก็คงจะต้องเป็นวาเลนติโน รอสซี่คนนี้ แล้วผมก็พอเห็นปุ๊บด้วยความที่ผมเองก็เป็นเด็กวัยรุ่นในตอนนั้นแต่อาจจะเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าตัวกระเปียกเดียวนะครับคือรอสซี่เนี่ยอาจจะเป็นพี่ของผมอยู่นะครับเป็นพี่อยู่หลายปีอยู่เหมือนกันแหละนะ แต่ก็เราติดตามเขาคือเป็นเด็กเนี่ยมันก็ต้องชอบรุ่นพี่ใช่ไหมฮะ ก็ต้องจะไปชอบรุ่นเดียวคงไม่ใช่ใช่ไหมก็คงจะชอบรุ่นพี่อย่างเมื่อก่อนเราเห็นคนแถวบ้านที่ขับรถนะครับในอำเภอในอะไรเงี้ย ที่เขาขับรถเป็น NSR Pro Arm 150 cc แล้วก็ปลื้มนะครับสมัยก่อนเราจะเรียกเป็น Big Bike คนไหนที่ขับรถคันใหญ่ๆเนี่ยผมไม่รู้ว่ากี่ cc หรอกสมัยก่อนนะแต่เราก็จะชื่นชอบว่าทำไมพี่คนนั้นโคตรเท่เลยว่ะ มันก็เหมือนว่าเรามองรอสซี่เข้าไปในรอสซี่ในช่วงที่กำลังห้าวๆนะครับอายุประมาณ 17-18 มาในตอนนั้นนะ <coughs> แล้วก็ชอบเขา แล้วทีนี้ก็แต่ด้วยความที่เราเองก็ ชื่นชอบมิกดูฮานอยู่แล้ว นะแต่เราก็ปรารถนาว่า เราก็ไม่ได้ว่าชื่นชอบรถอาร์พีเลียไงฮะตอนนั้นสมัยนั้นผมมองว่ามันอ่านยาก มันออกเสียงยากอะไรก็ไม่รู้นะแล้วเมื่อไหร่รอสซี่จะได้ขับ Honda ไหมผมก็ลุ้นมาตลอดเนี่ยฮะผมก็ลุ้น จนสุดท้ายความฝันของผมก็เป็นจริงนะฮะในวันที่เขาขึ้นมาใน รุ่น Premier Class ในตอนนั้น ซึ่งยังไม่ใช่ MotoGP ก็คือเป็น GP 500 ก็คือใช้รถ NSR 500 แล้วผมก็ชื่นชอบ NSR เป็นทุนเดิมอยู่แล้วไง นะฮะ ทีนี้พอ ชอบ NSR ชอบ Honda แล้วก็กลายเป็นนักแข่งที่เราชอบมาขับรถที่เราชอบด้วยมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะครับ แล้วประกอบกับมิกดูฮานเองก็ไปต่อไม่ได้นะฮะนี่ผมจะเล่าแบบรวบรัดตัดตอนนิดนึงมิกดูฮานไปต่อไม่ได้เพราะว่า ประสบอุบัติเหตุที่เฮเรสนี่แหละนะครับในปี 1999 เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเชียร์ใครยังไงกันต่อ และอีกอย่างหนึ่งก็คือรอสซี่ก็ขึ้นมาพอดีไง ใช่ไหมครับหลังจากที่ไม่มี <coughs> หลังจากที่1ปีถัดมาเนี่ยก็ขึ้นมาพอดีมันก็เลยประจวบเหมาะกัน แล้วขึ้นมาอยู่ Honda ด้วยนะฮะ ก็เลยถวายตัวเป็น FC ของพ่อหมอตั้งแต่บัดนั้นมา ผมก็เฝ้าดูความสำเร็จของเขามาโดยตลอดนะฮะแต่เข้ามาได้ไกลเกินกว่าที่ผมจะคาดคิดจริงๆครับ ตอนแรกผมไม่คิดว่าเขาจะมาได้ขนาดนี้นะ คือมันมีการเปลี่ยนแปลงใน MotoGP เนี่ยอย่างหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนจากเครื่องยนต์ 2 จังหวะ 500 ซีซีมาเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ ก็มีทั้ง 1,000 ซีซีบ้างทั้ง 900 ซีซีทั้ง 800 ซีซีบ้าง สุดท้ายก็วกกลับมาที่ 1,000 ซีซีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยู่กันมายาวนานหลายปีแล้วเนี่ย เขาก็ยังคง ยืนหยัดยืนยงอยู่ได้นะฮะจริงอยู่นะครับแม้ว่า อาจจะแบบว่าพลาดแชมป์โลกไปเนี่ยน่าเสียดายอย่าง 2 ครั้ง 2 คราวที่ชัดเจนที่สุดก็คือปี 2006 ที่เสียแชมป์ให้นิกกี้เฮเดนไปนะฮะ แล้วก็ปี 2007 นะครับมาเจอเด็กใหม่รูปคมนะฮะเคซี่สโตเนอร์ในตอนนั้น รวมทั้งในปี 2015 นะครับที่มีโอกาสคว้าแชมป์โลกสูงมาก แต่สุดท้ายก็ แพ้ให้กับฮอร์เฮโรเลนโซไปแค่ไม่กี่แต้มเองนะครับเหมือนกับในปี 2006 นั่นแหละ ดังนั้นก็สถิติการเป็นรองแชมป์โลกเนี่ยก็หลายปีอยู่เหมือนกันนะฮะนอกจากแชมป์โลกแล้วเป็นรองแชมป์โลกก็เยอะอยู่นะครับตรงนั้น นั่นก็คือเป็นสถิติที่ว่ากันโดยรวมเนี่ยแน่นอนว่าก็คือสุดยอดนักแข่งคนหนึ่ง แต่การที่แบบว่ามีเป็นสร้างปรากฏการณ์ได้ fever ได้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งง่ายๆนะครับที่นักแข่งคนหนึ่งจะทำได้ จริงอยู่นะครับว่าปฏิเสธไม่ได้นะว่าเขาโด่งดังมาเพราะว่า เขาคว้าแชมป์ได้เยอะคว้าแชมป์โลกได้เยอะก็จริงแต่ เขาจะเป็นนักแข่งที่มี character ที่มันโดดเด่นที่ชวนให้หลงใหลฮะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะผมว่าทุกคนที่ชื่นชอบในมอเตอร์สปอร์ตเนี่ย จะรู้สึกว่า ชื่นชอบเขา ด้วย character ที่อาจจะแบบว่าไม่ซ้ำใคร อาจจะมีความยียวนกวนบาทาหรือว่าอะไรอยู่บ้างตรงนั้นก็อาจจะได้ใจในคนกลุ่มนั้นไป หรืออาจจะมีฝีไม้ลายมือที่เรียกว่าไล่แซงเก่งออกสตาร์ทก็ไม่ได้ว่าออกนำออกอะไรอย่างนี้แล้วสามารถที่จะทอนลำดับได้อันนี้ก็จะ เข้าตาสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องราวในสนามจริงๆ แล้วเรื่องราวนอกสนามนะครับอย่าง อาจจะเป็นการแต่งตัวเป็นไลฟ์สไตล์เป็นอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือ มันอาจจะเหมือนเป็นประมาณว่านำแฟชั่นเข้ามาสู่วงการรถแข่ง จากที่เราอาจจะเห็นวงการแฟชั่นในรูปแบบของดาราศิลปินใช่ไหมฮะดาราศิลปิน ต่างๆอาจจะมี moment นี้แต่โอเคแหละเขาก็มีในตรงนี้ แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนที่โด่งดังมาตั้งแต่ช่วงแรกนะครับเลยทำให้มีเพื่อนฝูงมากมายหลายวงการน่ะ ทั้งคนดังในแวดวงต่างๆแวดวงกีฬาด้วยกันแวดวง ดาราแวดวงนักร้องศิลปินอะไรก็ว่ากันเรียกว่า เลยกลายเป็นว่าเราก็ได้รู้เฮ้ยเขาไปเป็นเพื่อนกับคนนี้เหรอให้เขามารู้จักกับคนนี้ได้อย่างไรประมาณนั้นนะฮะมันก็เลยทำให้ สร้างเสน่ห์สร้างจุดเด่นและก็เป็นจุดยืนที่ทำให้แฟนๆเนี่ยติดตามเข้ามาตั้งแต่ยังเป็นเด็กหัวเกรียนอายุ 16-17 อยู่ไปจนถึงปีที่แล้วที่เขา retire รวมทั้งทุกวันนี้ด้วยนะฮะ หลายๆคนก็ยังมาถามผมเลยว่าแหมคุณปุ้ยอยาก ให้คุณปุ้ยเล่าเรื่องของพ่อหมอให้ฟังหน่อยอย่าทิ้งแกนะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแบบว่าแกจะไปอยู่ไหนยังไงก็ขอให้แบบว่านำเรื่องราวของ The Doctor คนนี้เนี่ยมาเล่าหน่อยเดี๋ยวแฟนๆให้หายคิดถึงกันหน่อย ผมก็แน่นอนนะครับต่อให้ไม่มีใครขอร้องผมเนี่ยผมก็จะต้องทำแล้วใช่ไหมล่ะในความที่เราชื่นชมชื่นชอบแกมากๆจริงๆนะฮะ ดังนั้นก็แน่นอนเลยก็จะจัดให้ตามสมควรแล้วกันนะครับแต่ถ้าจะจัดบ่อยเกินไปก็อาจจะไม่ได้นะฮะเดี๋ยว แฟนๆที่รอข่าวอัปเดตในเรื่องของเหตุการณ์ปัจจุบันอยู่เนี่ยอาจจะแบบว่าแหม ทำไมเอาเรื่องราวเก่าๆมาเล่าบ่อยๆดังนั้นก็อาจจะหยิบยกเรื่องราวของรอสซี่หรือว่าของนักแข่งคนอื่นๆนะฮะ มาเล่าในช่วงของ ปิดฤดูกาลไปแล้วในช่วงประมาณสักปลายปีอย่างนี้ใช่ไหมครับช่วงที่นั้นมันอาจจะไม่มีข่าวอัปเดตอะไรมากมายเนี่ยก็จะเอาเรื่องราวของ MotoGP ล้ำลึกซึ่งผมก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยมาเล่าใช่ไหม แล้วล่าสุดที่ติดตามกัน ได้ก็คือรอสซี่ไปลง test นะครับลง test ในรายการ4ล้อเนี่ย ที่ฝรั่งเศสนะครับไปลง test ในสนามที่ฝรั่งเศส <coughs> ก็จะเตรียมพร้อมสำหรับสนามแรกรู้สึกจะประมาณเดือนเมษายนใช่ไหมครับที่สนามอิโมล่านะฮะ ดังนั้นนี่ก็คือเป็นการนำรถ Audi R8 ก็ทีม WRT นะครับเป็นทีมของเบลเยียมนะครับก็จับมือกับทีมนี้เพื่อที่จะ ลงแข่ง รายการเป็นรายการ Challenge European ใช่ไหมฮะ Challenge ยุโรป รายการ ที่เรียกว่า ก็เป็นรายการที่พ่อหมอเองมีโอกาสนะครับอยากจะแบบว่ามาลงแข่งแบบเต็มๆแต่ที่ผ่านมาแกก็ยังไม่ได้ retire ไงดังนั้นแกก็เลยแข่งรายการที่มันอาจจะ เป็นรายการสั้นๆนะครับที่ไม่มีจำนวนหลายสนามเท่าไหร่อะไรประมาณนี้อาจจะเป็นซีรีส์ไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่มา รอบนี้ก็แน่นอนนะครับว่า ไม่ได้เป็นนักแข่ง MotoGP แล้วล่ะนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคาดหวังอยากจะเห็นก็คืออยากจะเห็นแกมาลง wild card แต่ดูแล้วมันเหมือนคงจะยากไปนะฮะแต่ยังไม่มีการประกาศแต่อย่างใดนะฮะทุกคน <laughs> ยังไม่มีนะครับแต่เราดูแล้วเนี่ย แกเหมือนแกจะไปนับหนึ่งใหม่กับวงการ4ล้อแล้วตอนนี้ไง ก็เลยกลัวอยู่เหมือนกันเพราะตอนแรกก็ยอมรับว่าแอบหวังไงว่าเฮ้ยก็จะกลับมา เป็นนักแข่ง wild card ให้กับทีมเดียวทีมของตัวเองรอสซี่ยังมีทีมลงแข่งนะครับใน Moto2 ใน MotoGP เนี่ยอย่างใน MotoGP ก็จะมีน้องชายครับลูก้ามารินี่ไงฮะแล้วก็ ศิษย์รักอีกคนหนึ่งก็คือมาโกเบเชกี้นะครับอยู่ในทีม VR46 ใช้เครื่องยนต์ดูคาติ เดี๋ยวนั้นถ้าเกิดว่าพอหมอลง wild card เนี่ยก็จะต้องลงขับเครื่องยนต์ดูคาติอ่ะจะเอาไหวเอาอยู่หรือเปล่า <laughs> ผมอยากเห็นตรงนี้แหละนะครับแต่ดูแล้วเหมือนจะยากนะ เหมือนจะยากนะครับที่จะแบบว่ากลับมา แต่ก็หวังว่าก็คงจะมาดูหน่อย มาดูน้องๆหน่อยนะครับนอกจาก2คนนี้ที่ว่าเนี่ยก็คือ ผลพวงความสำเร็จของเขานะครับที่สร้างไว้เด็กๆใน academy เนี่ยก็คือ มีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกถึง2คนแล้วไงเปโก้บัญญาในปีแล้วนะครับแล้วก็ปีก่อนหน้านู้นนะ2020 ก็เป็นแฟรงกี้นะครับฟรังโกมอร์บิเดลลี่นะแล้วดังนั้น2คนนี้ก็ยังคงมีโอกาสนะครับที่จะเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกจะมีโอกาสคว้าแชมป์โลกอยู่อีกผมเข้าใจว่ามีแน่ๆครับแต่จะเป็นใครเท่านั้นเอง หรือแม้กระทั่งเด็กๆใน Academy นะครับหรือจะเป็นน้องชายเขาหรือจะเป็นทีมตัวเองเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะสร้างผลงานได้ดีอยู่เหมือนกัน ดังนั้นก็เขาคงจะมาแหละนะครับคงจะ มาดูอย่างน้อยชื่อทีมยังเป็น VR46 อยู่ใช่ไหมต่อให้ยุ่งยังไงก็แล้วแต่ผมว่า เขาเรื่องของรถแข่งเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดนะฮะมันหยุดไม่ได้หรอกมันจะต้องมาเกี่ยวข้องกัน แล้วก็หน้าที่บทบาทใหม่นะครับนอกจากจะเป็นบอสแล้วนะครับนอกจากจะเป็นนักแข่ง4ล้อแล้วเนี่ยก็ยังจะเป็นคุณพ่อมือใหม่ป้ายแดงนะครับจะต้อง ดูแลลูกสาวซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรนะ หลายๆคนก็อยากจะให้เขาหยุดก็มีเลี้ยงลูกอยู่บ้านเลยนะครับแต่ใจเขาผมว่าเขาไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเพราะว่า1วันก่อนจะถึงวันเกิดเนี่ยเขายังอยู่ในสนามแข่งเลยฮะยังคงไปลงเทสอยู่ที่ ฝรั่งเศสอยู่เลยนะฮะดังนั้นก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าสุดๆจริงๆนะครับเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ แต่ก็เห็นแว่วๆว่าปรึกษากับแฟนนะครับฟรานเชสกาอยู่เหมือนกันว่าอยากจะมี น้องผู้ชายอีกสักคนนึงว่าอย่างนั้นนะครับไม่น่าจะพอหรอกคนเดียวเป็นผู้หญิงเห็นเขาอุลตราซาวด์ออกมานะ ดังนั้นก็รอดูนะครับว่าบทบาทของรอสซี่นะครับที่จะต้องเป็นทั้ง บอสด้วยนะครับเป็นทั้งคุณพ่อด้วยแล้วก็เส้นทางนะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นการเริ่มต้นสำหรับ4ล้อแล้วฮะก็คือเราได้ถ้าใครติดตามพ่อหมอมาหรือว่าติดตามผมมาเนี่ย ก็จะได้เห็นใช่ไหมครับว่ารอสซี่เองก็มักจะไปลงแข่งรายการ4ล้ออยู่ประจำครับเท่าที่โอกาสจะมี ก็คือเป็นการปูทางเตรียมตัวไว้พอ retire เมื่อไหร่ซึ่งก็คือปีที่แล้วไงฮะพอ retire ปุ๊บก็ สานต่อเลยนะฮะทุกคนนี่ก็คือเป็นทั้งเรื่องราวความประทับใจในบางส่วนนะครับในอดีตที่ผ่านมาระหว่างผมกับนักแข่งหมายเลข 46 คนนี้ แล้วก็อัปเดตข่าวล่าสุดของเจ้าตัวนะครับว่าออกมาแบบไหนอย่างไรกันบ้างนะครับมันไม่ครบถ้วนแน่นอนนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็คงจะได้เล่าให้ฟังกันใน ช่วงปิดฤดูกาลปิดอะไรก็ว่ากันไปเนาะก็ขออวยพรนะครับปิดท้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็ให้รอสซี่เนี่ยก็ในวัย 43 ปีนะครับ 43 ก็ยังฟิตเปรี้ยอยู่แล้วนะ ก็ขอให้มีความสุขกับทุกเส้นทางที่เลือกไว้นะครับทั้ง4ล้อเองทั้ง2ล้อในบทบาทของผู้บริหารและทั้งคุณพ่อมือใหม่ด้วยนะครับก็ ขอให้ฟิตฟิตเปรี้ยๆอย่างนี้ไปนานๆนะครับแล้วก็โผล่มาให้พวกเราได้เห็นให้มีข่าวคราวได้ติดตามอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อนะครับว่าเรื่องราวของแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เนี่ยยังคงเป็นที่จดจำของแฟนๆ MotoGP ในบ้านเราเนี่ยหลายท่านนะครับไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเขาอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ความยิ่งใหญ่ที่เขาสร้างไว้มันเป็นปรากฏการณ์มันเป็นประวัติศาสตร์ที่ สุดยอดนะครับไม่ได้ว่าหาง่ายๆที่นักแข่งคนหนึ่งจะเป็นระดับแม่เหล็กจะเป็นระดับไอคอนของ MotoGP ได้แบบนี้เนาะโอเคครับทุกคนครับลากันไปก่อนนะฮะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเห็นฝนตกหลายพื้นที่ก็รักษาสุขภาพกันด้วยครับพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่สวัสดีทุกคนครับ